ในโอกาสต่อไปจะได้แสดงธรรมะเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติใจของเราที่จะถูกอบรมให้สงบให้เป็นสมาธินอกจาก จะต้องรู้จากคำสอนวิธีปฏิบัติแล้วยังต้องหาอุบายให้กับกจิตของตนประกอบในความเพียรและสติปัญญากิเลสอย่างใดอย่างหนึ่งหรืออาการอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งไม่ใช่ของสมาธิ จะเป็นกรารมฉันพยาบาทถีนมิทะอุทะจักุกุจจะวิจิกิจฉาหรือในภาษาไทยก็คือความพ,พอใจรใค่ในรูปเป็นต้นความโกรธความพ,พยาบาทความคิดร้ายความทอ้ออยเบื่อหน่ายห่วงเหงาหานอนความพ,พุ่งซ้านและความรังเลสงสัย อย่างใดอย่างหนึ่งจะหมดไม่ได้ต้องอาศัยสติปัญญาช่วยพิจารณาให้เห็นและเป็นผู้ฉลาดคือใช้ปัญญานั่นแหละแก้ไขอาการต่างๆเหล่านั้นที่มีอยู่ในตนให้เบาบางและหมดไปสมมติว่า เรามีปกติทอบง่วงแก้โดยการนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ยังแก้ไม่ตกก็พึงนั่งอยู่ในท่าสมาธิเฉยๆใช้สติปัญญาตริตรองดูว่าทำไม เราก็แก้ตามหลักคําสอนในพระพุทธศาสนาแล้วแต่อาการอย่างนี้ยังไม่ตกก็ต้องดูจุดที่สำคัญคือว่าเรามีสติปัญญานึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จนเกิดปิติแล้วหรือยังธรรมะอะไรบ้างที่เรานึกแล้วที่เราที่มันง่ายต่อการนึกของเรา เมื่อนึกแล้วจะเกิดตติปัญญาให้เห็นฟ้างฝากออกไปพึงใช้วิธีการอย่างนั้นอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ต้องตามหลักที่พูดนี้ก็ได้แต่เป็นส่วนเกี่ยวข้องกับในพระศาสนาหรือแม้ทำอย่างไรอย่างไรก็ไม่เป็นผล ก็นั่งลืมตาทำตัวให้ตรงดำรงสติให้ตั้งมั่นสวดมนต์ก็ได้สวดกลับไปกลับมาแล้วสวดจบไปแล้วก็สวดมาอีกซ้ำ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 ,ำแต่เวลาสวดก็ต้องให้มีสติจะสวดออติปิโสภระกวาอารหังสัมมาสัมพุทโธ ก็มีสติอยู่ในการสวดนั้นไม่ใช่ใจไปอย่างหนึ่งปากว่าไปอย่างหนึ่งและสวดสวดในใจก็ไั้ไม่ต้องออกเสียงหรือบทใดที่เราสวดได้ก็สวดไปในใจมีสติบางทีก็สวดเร็วบ้างมีสติตามทันบางทีก็สวดชา้าช้ามีสติชะลอตามในสวดนั้นได้แต่สวดช้าก็มีสติตามได้ แต่สวดเร็วก็มีสติตามได้วิธีการต่างๆที่จะแก้มีมากมายขึ้นอยู่กับสติปัญญาของตนถ้าหากว่าอาการดังกล่าวมีง่วงเป็นต้นเกิดแล้วไม่แก้ก็เหมือนกับว่าเราทำของหายแล้วไม่หาถ้าไม่หาไม่มีโอกาสพบ เมื่อมีไม่มีโอกาสพบของแล้วก็สูญไปควรที่จะหาได้แต่ไม่หาข้อนี้ฉันใด <c oughs> สมาธิที่ยังไม่เกิดกับจิตไม่มุ่งสแสวงหาคือไม่มุ่งแก้ไขก็เช่นเดียวกันทุกคนมีสิทธิที่จะได้เห็นได้บรรลุสมาธิ จิตย่อมเข้าสู่สมาธิได้แต่จะเข้าสู่สมาธิได้ก็ต้องใช้ความภาคเพียรพยายามและสติปัญญาเข้าประกอบดังกล่าวมาอย่าปล่อยความเป็นไปให้เกิดความอ่อนแอพอง่วงก็คลายความเพียรน,นอนบ้างนั่งหลับบ้างเป็นต้น อาการอย่างนี้ก็หมายความว่าไม่ได้แก้ไขนิสัยจิตใจของเราให้เข้าสู่ครองธรรมเลยน่าเสียดายในการบวชเหมือนกันเพราะเวลาอื่นนั้น <c oughs> เราไม่มี <c oughs> โอกาสที่จะปฏิบัติได้มันยังขณะนี้และเฉพาะอย่างยิ่งร่างกายยังแข็งแรง สติปัญญายังว่องไวจะใช้ความสามารถในวัยหนุ่มในวัยที่กำลังมีแรงอยู่นี้จะมีผลดีกว่าวัยแก่ๆวัยพอแก่แล้วอะไรก็เสื่องซึมไปหมดอยากจะให้จำอะไรได้ก็จำไม่ได้จำได้เดี๋ยวเดียวก็ลืมไปความปวดเมื่อยร่างกายก็รุกเร้าเข้ามา และอื่นอีกโรคภัยก็เจ็บก็อ่อนแอหวันไหวต่ออากาศเป็นต้นไม่แข็งแรงก็ชุ่มไปช่วยเหมือนดังคนหนุ่มเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าในวัยที่กำลังแข็งแรงในวัยหนุ่มพร้อมได้บวชในพระศาสษาษานาแต่ไม่ใช้กำลังในช่วงนี้บำเพ็ญบุญแล้วจะ ไปบำเพ็ญบุญช่วงไหนรอแก่นั้นไม่ไหวไม่ไหวจริงๆอะไรทักนิดหนึ่งก็อ่อนแอไปหมดพอไปถึงเวลานั้นเข้าอยากจะบำเพ็ญบุญอยากจะรักษาศีลเจริญภาวนากอทำไม่ไหวแล้วจะไม่มีพื้นฐานมาก่อนเหมือนกับหลวงพ่อจรันที่ท่านว่าเวลาปากดีไม่ตรวดมน เวลาหูดีไม่ฟังธรรมเวลาร่างกายแข็งแรงดีไม่เข้าวัดไม่ภาวนาไม่บำเพ็ญท,ทานศีลภาวนาครั้นเมื่อร่างกายทุดโทมโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนมือสัน่นเท้าสัน่นเป็นอมพึกอมพาตปากเบี้ยวมืองิกมืองอแล้วจะคิดไหว้พระแล้วจะคิดบำเพ็ญกุศลต่างๆทางพระศาสนา นันก็ทำไม่ได้ทั้งยังไม่เคยชินกับที่เคยได้รับการฝึกมาเป็นที่น่าเสียดายว่าอย่าลืมว่าทุกคนจะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายหนีควา,ามแก่ควา,ามเจ็บควา,ามตายไปไม่พ้นเราจะเดินชีวิตของเราไปทางไหนก็ตาม แต่ช่องทางที่จะพาไปถู่ความแก่ความเจ็บความตายนั้นไม่ต้องสอนไม่ต้องบอกไม่ต้องเรียนรู้จะไปเองโดยธรรมชาติครั้นเมื่อไปถึงช่องนั้นเท่าแล้วแม้จะไม่ปรารถนาไม่ต้องการก็หนีไม่พ้นทุกคนจะมีสภาพความเป็นไปอยู่อย่างนี้เหมือนกันหมดชีวิตเมื่อหนุ่ม แม้จะประกอบกิจการงานต่างๆถึงจะเหนื่อยยากกับเพียงใดก็ตามสามารถทำได้และยังมีความสามารถที่จะปฏิบัติประกอบกิจที่เป็นกุศลก็คู่กันคู่กันไปก็ได้จะเป็นกำไรในชีวิตอันหนึ่งถึงแม้ในวัยบ้านปลายเช่นห้าสิบปีขึ้นไปพอที่จะบำเพ็ญธรรมได้บ้าง ถ้าอายุไม่มากเกินไปช่วงเวลาบำเพ็ญธรรมก็น้อยสมมติว่าอายุถ้าเจ็ดสิบปีเริ่มบำเพ็ญธรรมเอาใจใส่ในกุศลอายุถะห้าถึงห้าปีเพียงสิบห้าปีถ้าเป็นฆรา,า,าวาสได้ไม่มากเลยเพราะไม่ได้ต่อเนื่องไม่เหมือนกับเป็นพระภิสุในพระศาสนาถ้าบำเพ็ญเพียรฟารมดีตั้งแต่วัยยี่สิบปีขึ้นไป ไปถึงเกสิบปีก็จะได้กำไรในชีวิตในการประพฤติปฏิบัติสั่งสมบุญกุศลความดีต่างๆให้พ่อพพลมากมายยิ่งขึ้นนี่เป็นสิ่งที่น่าคิดน่าพิจารณาเฉพาะอย่างยิ่งผู้บุคคลผู้เข้ามาบวชในพระศาสานาย่อมเป็นที่ปรารถนาของบิดามารดาปรารถนาจะให้ลูกของตนบวชแล้วเป็นบัณฑิต คือรู้จักธรรมรู้จักบาปรู้จักบุญและได้ฝึกศีลสมาธิปัญญาให้เต็มภาคเต็มภูมิให้สมกับที่ได้นับถือพระพุทธศาสนาไม่มีเวลาอื่นใดที่จะเป็นลาบอันประเสริฐเหมือนชีวิตที่บวชท,ที่บวชอยู่อาจจะอึดอัดด้วยการรักษาศีลด้วยการต้องปฏิบัตินั่นล้วนแล้วแต่เป็นกิริยาของบุญทั้งนั้น ถ้าฝึกกิริยาเหล่านั้นไว้อย่างสม่ำเสมอจนช่ำชองต่อเนื่องกันไปจนเป็นนิสัยแล้วความอึดอัดความเหนื่อยหน่ายต่างๆนั้นจะไม่มีเลยมีแต่ความอิ่มใจมีแต่ความสบายใจพระสงฆ์ที่เข้าไปอยู่ในป่าอยู่ในที่วิเวหกห่างไกลผู้คนแม่อาหารการกินจะลำบากที่อยู่อาศัยยารักษาโรคก็ไม่สะดวกสบาย รั้นได้มีโอกาสไปได้บ้านในเมืองแต่ละครั้งไม่ใช่ว่าจะเกิดปิติเกิดความยินดีอ,นอึดอัดต่อความมากมายด้วยกันตู้อยู่ในป่าเปลี่ยวโปรงจิตใจย่อมผ่องแผ้วแจม่มใสฝากันไม่ได้เพราะฉะนั้นแท้ที่จริงในชีวิตของคนเราที่เกิดมาแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน ก็อยู่ที่จิตใจทั้งสิ้นไม่ใช่อยู่ที่สมบัติมากมายมีบ้านมากมีที่ดินมากมีเครื่องใช้ไม่สอยมากมีทรัพย์มากเป็นต้น <c oughs> สิ่งเหล่านั้นเป็นวัตถุไม่มีใครเลยที่เวลาตายแล้วเอาสิ่งนี้ไปได้ล้วนแล้วแต่ทิ้งไว้เป็นของเบื้องหลัง ถ้าเป็นผู้มีศีลมีธรรมบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาศีลส,สมาธิปัญญาเป็นนามธรรมเมื่อนำมาปฏิบัติกายวาจาใจของตนให้เป็นไปตามศีลสมาธิปัญญาแล้วคุณเหล่านี้เป็นเครื่องอบรมจิตไม่ใช่เป็นเครื่องบำรุงกายเป็นเครื่องอบรมจิตเวลาที่ตรีระร่างกายแตกสลายอยู่ไม่ได้ จิตเป็นผู้ไปจุติไปกำเนิดด้วยอำนาจของคุณที่ทำไว้มากน้อยเพียงใดย่อมเป็นไปตามอาการคือเรียกว่ากฎของกรรมถ้าบำเพ็ญกุศลกรรมไว้จิตก็ไปสู่สุคติถ้าบำเพ็ญอกุศลกรรมไว้ก็ไปสู่ทุกขติจะได้จะเสียตรงนี้ ทรัพย์สมบัติภายนอกนำไปไม่ได้นอกจากทรัพย์สมบัติภายในคือศีลสมาธิปัญญาตลอดจนกิริยาบุญที่ถูกที่ชอบตามคำสอนขององค์ทสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บวชในพระศาสนาแล้วควรสร้างควรมีปิติความยินดีว่าชีวิตของเรานับถือพระพุทธเจ้า แล้วก็ได้เป็นภาษาวกของพระพุทธเจ้าเหมือนกับเราเป็นคา,ารวาสทางโลกอยากเรียนมหาวิทยาลัยอันนี้แล้วได้เข้าเรียนอน,นั้นจริงก็ควรเกิดปิติตั้งใจเล่าเรียนศึกษาในมหาวิทยาลัยนั้นให้จบตามความต้องการฉันใดเรานับถือพระพุทธศาสนาได้เข้ามาบวชเรียนเป็นภาษาว o ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ตั้งใจศึกษาและปฏิบัติตามคำสอนของพุทธองค์ให้ครบให้บริบูรณ์ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้การบำเพ็ญทางจิตได้บรรลุมรรคผลหรือไม่บรรลุมรรคผลไม่เป็นไรทำครั้งใดได้บุญเมื่อนั้นทำครั้งใดได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเมื่อนั้นทำมากมากก็สั่งสมไว้มากทำบ่อยๆก็สั่งสมไว้บ่อย ทำบ่อยๆจิตผูกฝึกหัดให้ตั้งอยู่ในสมาธิ <c oughs> นานๆไปจิตก็เป็นสมาธิขึ้นอย่ากังวลอย่าสงสัยว่าสมาธิเป็นของยากหรือเป็นของช้าจะยากหรือจะช้านั้นขึ้นอยู่กับความเพียรและสติปัญญาอันหนึ่งคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า เพียงแต่เรียนรู้ไว้ดังที่เคยกล่าวว่าแบบภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์นั้นไม่ได้เรียนแล้วต้องปฏิบัติตามทันทีตามอาการนั้นผลของธรรม,มะมีสองชั้นคือชั้นนอกได้แก่ปริยัติเราเรียนศึกษาจนจําได้พูดได้ชั้นในคือปฏิบัติที่เกิดผลขึ้น <c oughs> ทางกายแล้วว ารรักษาศีลจนกายวาจาเป็นศีลร,รังเกียจสิ่งที่ผิดศีลทางใจเป็นสมาธิอบอุ่นด้วยสมาธิอบอุ่นในความตั้งมั่นชื่นชมอยู่กับความสุขท,ที่เกิดจากความสงบนั้นด้วยความตั้งมั่นจะเห็นคุณพิเศษจิตที่มีความสุขด้วยสมาธิเป็นจิตที่เป็นคุณค่าที่ร้นค่ายากที่จะมีสิ่งอื่นอันใดมาเปรียบได้ สุขที่เกิดจากวัตถุแม้จะมีเงินทองมากมายเท่าไรก็มีเท่าตามราคาของวัตถุแต่สุขที่เกิดจากความสงบหาประมาณไม่ได้และหาซื้อขายกันตามท้องตลาดก็ไม่ได้ต้องหาด้วยการปฏิบัติการปฏิบัติในชนิดนั้นสมัยเป็นคารวะไม่มีโอกาสเพียงพอมีโอกาสในคลาบวชนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นผู้ที่บวชแล้วควรถือโอกาสนี้อย่าให้เสียเวลาเสียประโยชน์ต่อก,การบวชเรียนในพระพุทธศาสนาศีลส,สมาธิปัญญาที่สอนอยู่อย่างสมบูรณ์แบบของพระพุทธเจ้าแม้พระองค์จะเสดด็จดับขันไปนานแล้วก็ตามศีลส,สมาธิปัญญาหรืออริยมรรคมีองค์แปดอย่างสมบูรณ์ตามที่พระองค์ทรงยังทรงมีพระชนชีพอยู่นั้น จึงสามารถที่จะทำการปฏิบัติเมื่อผู้ปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญาจะทำให้ศีลเกิดขึ้นสมาธิเกิดขึ้นปัญญาเกิดขึ้นได้ไม่ไร้ประโยชน์ไม่เป็นหมันแม้องค์สมเด็จพระศาสดาจะปรินิพานประแล้วก็ตามเพราะฉะนั้นจงถือเอาหน้าที่แห่งการบวชและเวลาที่บวชอยู่นี้ ความเพนประโยชน์ให้เข้าให้ถึงพระธรรมคําสอนของพระผูมีพระพากเจ้าให้ได้ผลปรากฏขึ้นกับกจิตของตนเองแม้แต่ครั้งเดียวก็จะเห็นผลขึ้นทันทีและต่อไปความยินดีในธรรมความเพียรในธรรมก็จะปรากฏเกิดขึ้นเหมือนบุคคลที่เดินทางไปชม บ้านเมืองอันหนึ่งอันใดแม้ไม่เคยไปเมื่อไปถึงสักครั้งเดียวก็จะรู้จากความสวยงามอันนั้นชั้นใดแม้ภายหลังไม่ต้องมีผู้บอกทางก็สามารถไปได้การอบรมจิตให้ถึงสมาธิก็เหมือนกันจิตเมื่อเข้าถึงสู่สมาธิแล้วความเบาความเย็น ความประณีความสงบสุขสุขที่เกิดจะจากสมาธิเขาเรียกว่านิรามิสุขสุขที่ไม่อิงอามิตรคือไม่อิงการมาคุณไม่อิงสิ่งต่างๆแต่เป็นความสุขที่เกิดจากความสงบแท้ๆจึงเป็นส,สุขที่ลึกซึ้งมีความประณีต้องเกิดขึ้นจากการปฏิบัติธรรม จุดนี้เป็นเพุให้บุคคลเข้าถึงธรรมของพระพุทธเจ้าด้วยความลึกซึ้งเป็นคารวะยากมากที่เมื่อประกอบจิตการงานอยู่จะเข้าถึงจุดนี้เพราะฉะนั้นแม้จะเข้าเพียงขณะเดียวครู่เดียวก็นับว่าได้ประโยชน์อย่างมากมายรวมความว่าจงอย่าประมาทในโอกาสที่ โอกาสที่ดีแล้วที่ได้เข้ามาบวชในพระศาสนาพ่อแม่ส่งเข้ามาบวชอยู่ในฐานะที่ดีเราตั้งใจจะบวชอยู่ในฐานะที่ดีจงพยายามฝึกฝนอบรมธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ถึงอีกตอนหนึ่ง mm. เหมือนกับพ่อแม่ส่งเข้าโรงเรียนเราจะรู้เรื่องวิชาการต่างๆต้องเป็นหน้าที่ของตัวเราแล้ว พ่อแม่เป็นสนับสนุนเป็นจะเพียงบุคคลผู้สนับสนุนฉันใดการเข้ามาบวชในภาษาสนานี้แล้วท่านส่งเข้ามาถึงภาษาสนานี้แล้วต่อไปจึงเป็นหน้าที่ของเราที่จะองฝึกฝนปฏิบัติให้ได้ให้ถึงตามควรแก่การปฏิบัตินั้นน,น,นี่เป็นสิ่งสำคัญประการหนึ่งของนักบวชทั้งหลายเพราะฉะนั้นต่อน,นี้ไป จงตั้งใจพาการอบรมจิตสมาธิของตนอบรมจิตของตนให้เป็นสมาธิอย่าลืมอุปสรรคมีด้วยกันทุกคนทุกคนต้องแก้ไขหาทางให้พ้นจากอุปสรรคคือนิวรณ์ดังได้กล่าวมาแล้วด้วยอาการอย่างใดอย่างหนึ่งอย่าปล่อยความท้อแท้ให้เกิดมีขึ้นซึ่งจะหมายความว่าเป็นผู้แพ้ และยากมากที่จะมีโอกาสพื้นขึ้นได้พึงพยายามใช้ความภาคเพียรและสติปัญญาแก้ไขดังกล่าวมาภาวนาพุโทโธพุธโทโธยังไม่สงบหายใจเข้าหายใจออกยังไม่สงบและ เมื่อไม่สงบแล้วยังมีอย่างอื่นเข้ามาแทรกเช่นฟวาม่วงเหงาหาวนอนก็พึงแก้ตามอาการดังกล่าวมาแก้โดยการนึกถึงพระพุทธเจ้าไม่หายก็นึกถึงพระธรรมบ้างนึกถึงพระสงฆ์บ้างนึกถึงความดีของเราต่างๆบ้างว่ามีบ้างแล้วหรือยังหรือไม่เช่นนั้นนั่งอยู่เฉยๆนึกในใจสวดมนต ดังได้กล่าวมาแล้วหลายหลายเที่ยวหลาย,ลายบทแต่เวลาตรวจก็ให้มีสติรู้ตามที่สวจเช่นเดียวกันถ้าบุคคลที่ทำชำนาญแล้วเขาจะแบ่งอารมณ์ได้จิตที่เคยสงบจำความสงบนั้นได้ แต่ถ้าว่าวันใดมานั่งสมาธิแล้วเกิดความง่วงเขาจะแบ่งอารมณ์รู้ว่าอาการเหล่านี้เป็นอาการของความง่วงปล่อยวางเสียแล้วนึกถึงอารมณ์แห่งความสงบพอนึกถึงอารามอารมณ์แห่งความสงบความตรึงใจแห่งความสงบก็จะเกิดขึ้นมีสติกำหนดรู้ความสงบนั้นไว้ที่เคยผ่านมาแล้ว เมื่อมีสติคุมจิตให้อยู่กับอารมณ์ที่เคยสงบแล้วตั้งขึ้นใหม่ใจก็จะมาสนใจกับความสงบจะเกิดความตื่นสาภาพแห่งความหัวเหงาหานอนก็จะหมดไปแต่สำหรับผู้ที่ยังไม่ถึงก็ต้องใช้อุบายอื่นเช่นตรวจมนบ้างและกิริยาอื่นๆบ้างเฉพาะอย่างยิ่งอย่าท้อถอยถ้าไม่ท้อถอย ก็หมายความผู้แสวงหาผู้บำเพ็ญถ้าท้อถอยก็ชื่อว่าไม่แสวงหาไม่บำเพ็ญจริงใดที่หายแล้วไม่หาก็ไม่เจอต้องหาจึงจะเจอจริงใดที่ยังไม่มีก็ต้องแสวงหาไม่แสวงหาก็ไม่ได้ธรรมชาติความเป็นจริงอยู่อย่างนี้แม้ธรรมะก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นต่อน,นี้ไปจงตั้งใจให้ดีให้มั่นคงด้วยความภาคเพียรพยายาม ในการที่เราเข้ามาบวชในภาษาธรรตั้งใจรักษาศีลได้แล้วขั้นหนึ่งขั้นตนออกไปก็ตั้งใจทําสมาธิให้ได้เพราะคําสอนของพระพุทธเจ้าเราก็มีสิทธิที่จะได้คําสอนของพระองค์เหมือนกับของฝันที่พระองค์ทรงให้ไว้ก่อนปริพาน์คือธรรมละวียัยเราเป็นผู้หนึ่งซึ่งมีสิทธิที่จะได้รัก แต่ผู้ที่ดูลรับมันต้องปฏิบัติเพราะฉะนั้นต่อน,นี้ไปจงตั้งใจภาาเพียนพยายามปล่อยวางอารมณ์ทั้งปวงให้หายเป็นปลิดทิ้งไปจากจิตใจเหลือแต่ความปลอดโปร่งนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงค์แล้วตั้งใจภาวนาดังที่เคยปฏิบัติมาแก้ไขสิ่งที่บกพร่องพัฒนาสิ่งที่เป็นไปเพื่อความพ้นจากอำนาจของกิเลสหรือนิวรณ์ จิตจึงจะเกิดความเจริญจึงจะเกิดสมาธิขึ้นได้จงตั้งใจพาคันปฏิบัติต่อไป